สวัสดีครับแม่ปุ๊กสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้คันคันเป็นผู้หญิงนี่แม่น
แม่นคันเป็นผู้หญิงบอกนี่แม่น
เพราะว่าตอนแต่ก่อนอันที่ได้สองสามงวดซ้อนนั่นก็มีแต่เพิ่นบอกเนาะ
จ้าคันผู้ชายบอกอยากเป็นปริศนาแต่ก็เข้าอยู่คือนี่ล่ะมันขึ้นมันลงลางเทื่อ
อืม มันขึ้นแต้มหนึ่ง
เห็นบ่อันเก่าเจ็ดยังลงแต้มหนึ่งเนาะ
เออ
โอ้ยว่า
มันขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
จ้า
ฉะนั้นแล้วต้องเก่งกว่าเลขได้ครับผมท่านผู้ชม ต้องเก่งกว่าเลขเด้เป็นหยังว่าต้องเก่งกว่าเลขถ้าให้มาต้องซื้อขึ้นซื้อลงนำจักหน้อยเนาะครับผมเนาะอ่ะมียิ่งแม่นบ่งวดนี้
ผู้หญิงอยู่ว่าหมู่บ้านไปขุดมันกับกับย่าอีกล่ะคือจังไปหาเห็ดปวกหั่น
ครับ
นี่ล่ะผู้หญิงนี่ล่ะเพิ่นบอก หาฝนก็ตกขนาดเจ้าของก็นั่งเศร้าห่มอยู่กับย่ายังว่าแต่ก็บ่ฮู้ดอกในความฝันก็ยังไปกับย่าคือเก่า
อืม
บ้านเขารถเอิ้นกันมากินอันของเนาะก็กินกันบาดสิเมื่อเขาเจ้าเลี้ยงหยังกันเลี้ยงหยังก็สร้างฝ้าวกินฝ้าวเมื่อเพิ่นว่า
ย่าว่า
ย่าว่าฝ้าวกินฝ้าวเมื่อเลี้ยงหยังก็สร้างก็กินกินแล้วก็เมื่อ
อืม
มาพากันมาฮอดนั่นในทางนี่ล่ะแม่ใหญ่นั่นแล้วเลยว่าแน่แล้วว่าบ่กลับอีกบ่แล้วว่าไผเอิ้นเพิ่นว่าก็ง่วงไปเบิ่งไปแม่มึงกูบ่ไปดอกย่าว่าแม่ใหญ่หั่นเอิ้นแน่แม่ใหญ่นี่เคยเห็นอยู่ไสเนาะก็คิดว่าก็เลยกลับมาหาเราแล้วว่าอันแนมแนมสิบอกแล้วว่าแนมขึ้นเทิงพุ่นกกไม้พุ่นแล้วว่าแนมไปแล้วว่าอีหยังน้อยเทิงกกไม้ก็แนมเห็นป้ายเขาตีป้ายไว้หั่นล่ะแล้วว่าเห็นแต่ป้ายบอกแล้วก็ย่างหนีเข้าป่าแม่นก็ย่างก็แนมย่างไวๆไปบ่มีผู้ใดท่า
มันป้ายอีหยังนะเขาเจ้าตีไว้
จากป้ายสีแดงๆติดในกกไม้คือจังอันป้ายสปกอีหยังจังซี่นี่ล่ะป่าสงวนจังซี่ล่ะแล้วว่าแนมแนมพุ่นเอาพุ่นแล้วว่าแนมเบิ่งป้ายแล้วว่า
อ๋อ อื
ก็จังว่าก็เลยง่วงแนมไปเบิ่งเว้าแล้วก็ย่างหนียายหั่นก็เลยง่วงไปเบิ่งกกไม้เอ้าว่าเลขตัวหั่นก็เลยว่าก็จื้อเอาในใจบาดนี้
ม โอ้เห็นเป็นตัวเลขเลย
เห็นเป็นตัวเลขเลขสามตัวย่าก็ฟ้าวขนาดก็ฟ้าวนำก้นย่าก็เป็นนี่เลขก็อยากได้ยายนั่นก็เสียย่างเข้าป่าอีกยายนั่นก็ได้
อ๋อ
ยายนี่สำคัญเด้ถ้าเราเอิ้นเอาเลขเห็นบ่เราเอิ้นเอาเงินหั่น
เนาะ
แม่ใหญ่นี่หั่น
ตอนแรกนะเพิ่นเพิ่นบอกให้แม่ปุ๊กไปกลับไปเอากลับไปเอาเห็ดหรือเห็ดเห็ดหรืออีหยังก็ตอนนั้นหรือไปหาเห็ดบ่
ไปหาเห็ดปวกกลับไปเอาอยู่โพนนั่นแล้วว่าไปแล้วบ่มีเห็ดเห็นเงินเหรียญบาทเหรียญเดียว
งวดน่ะมันออกศูนย์เก้าเนาะงวดน่ะเนาะ
ศูนย์หก
โอ้ศูนย์หกบ่
จ้า
ออกศูนย์หกแต่ว่าในหันมันเป็นศูนย์เก้าเนาะ
เป็นศูนย์หกอีหลีตัวนั้นเก้าศูนย์หกเลขสามตัวยังว่า
เป็นศูนย์หกโอ้ บัด บัดงวดที่สองบัดนี้ที่ว่าเพิ่นว่าอีหยังก็เบิ่งป้ายป้ายคือจังป้ายเขียนหมู่บ้านบ่เขียนอีหยังก็
ห้าศูนย์บ่ตอนนั้น
ตอนนั้นเนาะ
จ้า
อื
นี่เราบอกแล้วว่าให้เบิ่งป้ายอีกนี่ก็ได้
ม อื
ง่วงไปเบิ่งเห็นเลขอันเก้าเจ็ดห้า
ม เก้าเจ็ดห้า
แม่น
อู้เลขงามเลยตัวนี้
<laughs> ก็ยังว่าเอ้าป้ายสปกก็เป็นเลขนะเก้าเจ็ดห้าเราบอกเลขบ่ก็ฟ้าวแล่นน้ำยาก็
อื ม
จักไปต่อเครือต่อหยังน่ะสะดุดตื่นคือกันเจ้าของก็ได้แต่จื่อเลขหั้นจื่อได้
<laughs> จื่อแม่นเป๊ะเลยเลขนี่
แม่นเป๊ะเลขขนาดฝันตีสามตีสี่ยังลุกมาเขียน
อื
ขนาดเจ้าของบ่ซื้อเด้อนี่
ม เก้าเจ็ดห้าครับผม
แม่นเห็นเลขเก้าเจ็ดห้าป้ายน่ะป้ายสีแดง
อืม
เลขหั้นเป็นโตสีเขียว
สำคัญนะครับผมมันบ่ได้เกี่ยวดอกสีหยังก็สร้างมันตัวเลขเนาะมันบ่เกี่ยวดอกครับผมเกี่ยวอยู่ที่คนมาบอก
จ้ะ แม่น
เกี่ยวอยู่ที่คนเอามาให้บอกซื่อๆนี่ล่ะครับผม
ยายนี่ยายนี่มักให้แม่นอยู่คันเลาให้นั่นจ้ะแต่ว่าเรากลับเอานำแหน่
เนาะ เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้าสามโตเลยเด้เลาชี้ให้เบิ่งนั่น
ตัดตัดเอาครับผมท่านผู้ชมหมุนเล่นบอกง่ายๆซะ
จ้ะ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าห้าห้าเก้าจังซี่ครับผมมันสิเป็นหกได้อยู่บ่เป็นหกห้าห้าหกอีกได้อยู่บ่พอเที่ยงว่ามันสิเป็นอยู่บ่
ก็บ่แน่เด้อเนาะ
มื <laughs> มันบ่มันบ่เกินสองเทื่อดอกนะพอเที่ยงว่าแม่นมันต้องเป็นเลขเก้านี่ละ
เนาะ แม่นเลขเก้านี่ล่ะ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าห้าห้าเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้าครับผมถ้าตัดเลนหมุนเลนนี่สิเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะไปกลับมานำครับผมเพื่อว่าเพิ่นให้มาเก้าห้าเจ็ดจังซี่เพิ่นสิออกเก้าเจ็ดห้าจังซี่นี่ก็สิเสียหลายเด้ครับผมท่านผู้ชมก็นำบ่กลับเนาะอืมสำคัญครับผมถ้าคุณยายนี่เนาะแม่ปลูกเนาะ
แม่นถ้าคุณยายนี่อยากอยากแม่นแหน่อยู่
แม่นอีหลีครับผมท่านผู้ชมบ่ว่าแม่นแน่แม่นอีหลี
ถ้าเป็นผู้ชายเป็นอิหยังเราฝันจั่งซี้นี่อยากขึ้นอยากลง
อื
กับลางเทื่อเพิ่นก็ให้เป็นปริศนา
ม แต่ว่าก็บ่แม่นว่าฝันว่าขี้ร้ายเด้ของแม่ปลูกก็ได้บางครั้งบ่เข้าก็บ่ได้หนีไกลเด้อย่างคืองวดที่ผ่านมาคือกันครับผมสามสิบออกสามสิบเอ็ดมันก็บ่ได้ถือว่าหนีไกลเนาะ
แม่นอยู่จ้ะมันก็ขึ้นก็ลงแต้มเดียว
คืองวดนั้นคือกันเขาจะเอารถมาให้ยกสองล้อหน้านั่นก็สองศูนย์คักๆอีหลีมันคันๆคนแปลเป็นน่ะนะครับผมท่านผู้ชมเขาให้เขาเจ้าก็ให้ถูกอยู่แต่บางครั้งเขาเจ้าก็บังเนาะ
แม่นค่ะเขาเจ้าก็บ่ได้ให้ตรงๆเนาะ
เขาเจ้าก็บ่ได้ให้ตรงๆก็มี อืมบางเทื่อก็คืออย่างคุณยายนี่คือกันบางเทื่อเพิ่นก็ตรงคือกันบางเทื่อก็ขึ้นลงแต้มหนึงจังซี่ครับผมบางเทื่อก็เป็นตัวกลับจังซี่ก็แม่น
แม่นลางเทื่ออยากเป็นตัวกลับหลายกว่าของของยายนี่ถูกอยู่อยากเป็นตัวกลับ
อื ม เอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมเก้าห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดตัดเลนก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เก้าห้าห้าเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะครับผมเนาะถ้ากลับกันก็บ่หลายดอกครับผมถ้าจะกลับเก้าเป็นเลขหกนั่นก็เป็นหกเจ็ดเจ็ดหกเท่านั้นละเป็นหกห้าห้าหกที่เป็นยาก <laughs> เรื่อง
สามเทื่อละสองเทื่อละเนาะ
อ่าหาลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมอันนี้เป็นผีคุณยายครับผมที่เพิ่นเคยมาบอกเห็นบ่ว่าแต่เพิ่นบอกแล้วว่าสิว่าเบิ่งเอาอยู่เทิงต้นไม้เท่านี้ก็หายเข้าไปเลยคือกันกับงวดที่ว่าบอกแปลเห็ดคือกันกับแปลเห็ดเห็นแต่เงินเหรียญบาทก็งวดก็เบิ่งยายก็หายไปคือกันคนเดียวกันครับผมจะเป็นภูมิเจ้าที่เนาะแม่ปลูกเนาะ
ค่ะ อาจจะแม่นเพราะว่าทางนี้เข้าป่าดู๋มักไปหากิน
อืม อาจจะแม่นละครับผมท่านผู้ชมอ่ะลองพิจารณาเบิ่งเดี๋ยวพอเที่ยงใส่มีของเฮาเขียนใส่กระดาษให้แม่ปุ๊กได้ยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอยเบิ่งเนาะเพอมันเหลืออยู่หลายมื้ออยู่ครับผมต้องมาติดตามก่อนแล้วค่อยมาโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึงเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปถามเบิ่งนำกันครับผม ผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่ปุ๊กประจำของงวดวันที่หนึ่ง หนึ่งเพราะว่าประจำของงวดวันที่สิบหกกันยายนเนาะครับผมเนาะ เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดผีคุณยายเด้อครับมาบอก นี่แอดมินของเฮาตัดให้เรียบร้อยครับผมเจ็ดห้าห้าเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ด เก้าห้าเก้าเก้าห้าถ้าจะเอาหัวลงเป็นเลขหกก็เอาลงกับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่แหละครับผมตัวเดียวนี่ละเนาะถ้าท่านได้เอาลงเนาะครับผมเนาะอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมตัวเลขของแม่ปุกนี่สำคัญอยู่เด้อครับ สำคัญได้ครับผมท่านผู้ชมถ้าผีคุณยายมาบอกเนาะ ถ้าผีคุณยายมาบอกนี่สำคัญดีๆครับผมเคยเข้ามาแล้วสองงวดสามงวดถ้าพ่อเที่ยงจำบ่ผิดงวดแรกเป็นให้แม่ปุกกลับไปเอาเห็ดแต่ว่าบ่มีเห็ดมีเงินเหรียญบาทออกหกศูนย์หรือว่าศูนย์หกนี่ล่ะงวดนั้นเข้าเต็มๆและอีกงวดนึงมาสี่ว่าสี่ใส่ป้ายคือป้ายป้ายอีหยังนี่ล่ะคือเฮาจะไปอุดรจังซี่นี่มันจะมีป้ายบอกจังซี่เนาะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นตัวเลขอยู่หั่นเป็นป้ายนั่น เป็นตัวเลขกับเขาครับผม งวดนี้มาอีกแล้วครับผมบ่แน่ครับแม่ปลูกว่าโอ้ลูกสาวเขียนให้ตัวหนังสือตัวเลขงามปานนี้สิบ่ออกสามตัวตรงเป๊ะเลยบ่เพิ่นว่า <laughs> เอาไว้มาก็ลองแก้มหน้าจอยเบิ่งครับผมท่านผู้ชมมักค่อยจัดเด้อครับผมท่านผู้ชมเงินในกระเป๋าของท่านใหญ่คนอื่นตัวใดเนาะครับผมเนาะเพราะเที่ยงเองก็มาติดตามให้แกเป็นแนวทางครับผมแนวทางของงวดวันที่สิบหกกันยายนแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลไผมักค่อยจัดคัดให้เบิ่งพอสนุกสนานคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาซอยขายสีผึ้งน้องช้างได้ไปแล้วขายของดีดีครับผมโปรเจกต์ได้ไปซอยขาซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่ปูขอบคุณหลายๆครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองผู้รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าผู้รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปูเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปูเปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปูวิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปูรอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปูรอดมาจากสายปูรอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปูรุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา